ยืนยันแล้ว REALME NARZO 30 ให้กล้องหลัง 3 ตัว หลัก 48 ล้านพิกเซล ยืนยันแล้ว REALME NARZO 30 ให้กล้องหลัง 3 ตัว หลัก 48 ล้านพิกเซล ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง REALME กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น REALME NARZO 30 ในวันที่ 18 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งก็มีข้อมูลสเปคและดีไซน์ตัวเครื่องเผยมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดทาง REALME ก็ได้ออกมายืนยันแล้วครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง 48 ล้านพิกเซล ซึ่งทาง REALME เองก็ได้มีการเผยตัวอย่างภาพถ่ายออกมาให้ชมกันด้วยครับ ซึ่งมีการยืนยันว่าสมาร์ทโฟนรุ่น REALME NARZO 30 จะใช้ชิปเซ็ต Helio G95 ดีไซน์หน้าจอแบบเจาะรูเพื่อใส่กล้องหน้า หน้าจอมีค่า refresh rate 90 Hz พร้อมทั้งมีสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างของตัวเครื่อง ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีทั้งหมด 2 สีคือ สีน้ำเงินกับสีเงินครับ แต่ชื่อสำหรับทำตลาดของทั้ง 2 สีนี้ยังไม่ได้เผยมาในตอนนี้นะครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 30 วัตต์อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ